อ่ะ อันนี้นะ ยังไม่ได้เช็ดนะ คราวนี้จะเช็ด ไม่มีคราบน้ำนะคะ นี่ไม่มีคราบน้ำ ไม่มีคราบน้ำนะคะ นี่ นี่คือแห้งแล้วนะคะ ไม่มีคราบน้ำ ไม่มีคราบน้ำ ไม่มีคราบน้ำจ้ะ ไม่เป็นดวงดวงจ้ะ นี่คือเช็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เห็นไหมคลิปที่สองของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการแกะพัสดุลังที่แบบว่าบูบี้ทุลักทุเลมากเลยนะคะ คือว่ามึงแตกเปิดด้านข้างหมดเลยนะคะ มึงกูขอแนะนำว่าร้านมึงอ่ะควรจะเปลี่ยนกล่องให้มันดีๆหน่อยนะคะ เลือกกล่องพัสดุที่มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงหน่อย มึงรู้ว่า ของมึงมันหนัก มันมันหนัก มึงไม่คิดที่จะ save สินค้ามึงมั่งเลยเหรอ มึงไม่กลัวว่าลูกค้าได้มาแล้วคือของมันจะพังมันจะแตกแล้วมึงต้องมานั่งเคลมกูเหรอเพราะมันเสียเวลาเวลาแนะอ่ะกูเปิดเลยละกัน ไม่อยากจะพูดมากพูดเยอะแล้วนะคะ มา ทีหลังอ่ะเลือกกล่องให้ดีหน่อยกล่องให้มันหนาๆหน่อย เลือกสักกล่องบางเชียร์มึงของก็หนัก ถ้าเข้าของเสียหายขึ้นมาทำไงคะรับผิดชอบต้องมานั่งเคลมเสียเวลาเวลาเนี่ย บ่นก่อน มาเราย้ายออกก่อน การห่อสินค้าข้างในถือว่าดีนะคะ ก็คือมี bubble นะคะ มี bubble นะคะ อืม นี่ อืม โยนไปก่อน อืม อืม อ่ะ อันนี้คือจุกโยนกล่องไป โอเค มา คราวนี้เรามาพูดถึงตัวสินค้ากันนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ ก็คือถ้านุชเรียกอ่ะ นุชจะเรียกว่า นุชจะเรียกว่าน้ำยาถูพื้นกลิ่นส้ม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเรียกว่าไงนะ แต่ตัวนุชเองอ่ะ นุชเรียกว่าน้ำยาถูพื้นกลิ่นส้ม เพราะว่ามันกลิ่นส้มค่อนข้างชัดนะคะ ค่อนข้างที่จะหอมมากนะคะ ก็นุชสั่งแต่ร้านนี้มานะ คือถาม ถ้าถามนุชว่ามันเป็นของจริงหรือของแท้ นุชไม่แน่ใจนะคะ นุชรู้แค่ว่า นุชถูพื้นแล้วมันโอเคนะคะ บางคนบอกว่าถ้าเป็นของแท้น้ำสีนี้จริง แต่ว่ามันจะต้องมีพลาสติกซีลอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยบางเจ้าก็ไม่มีบางเจ้าก็มี อันนี้คือนุชไม่รู้ แต่นุชสั่งร้านนี้มาประจำนะคะ ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่ว่าดีนะคะ เดี๋ยวไงอ่ะ เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวนุชอ่ะจะลงในตะกร้าร้านค้าของนุชด้วยนะคะ เพราะว่านุชใช้สินค้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุชจะปักตะกร้าร้านค้าของนุชไว้ให้ เออ แต่ราคาจะสูงกว่านิดนึงนะเพื่อน แต่เดี๋ยวนุชอาจจะทำคลิปการทำความสะอาดให้ดูการเช็ดพื้นไม้นะคะ ว่ามันจะเงา มันจะอะไรไหมนะคะ นุชอ่ะจะใช้ตัวนี้ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ถูพื้นบ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีหมาด้วยนะคะ ก็จะมีกลิ่นอับกลิ่นสาบของหมาเนาะ มันก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็พื้นก็จะเงาด้วย แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะ สามารถใส่ผสมในน้ำได้นะคะ หรือว่าจะใส่ฟอกกี้นะคะ ผสมน้ำฉีดพื้นแล้วก็ถูอีกก็ได้นะคะ สำหรับบ้านนุชก็คือใช้หลายอย่างหลายแบบ ใช้หลายวิธี เดี๋ยวจะค่อยบอกกัน นะคะ อันนี้นุชสั่งน่าจะสิบสองขวดนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าใช้จริงนะคะ ใช้จริงนะคะ แล้วก็ หมดก็คือสั่งทุกทีอ่ะจะสั่งเป็นแบบว่าสามแถมหนึ่งแล้วนุชว่าเดี๋ยวแม่งก็หมดอีกนะคะ ก็เลยสั่งโหลนึงเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะปักตะกร้าร้านนุชนะคะ ว่าเออนุชใช้สินค้าตัวนี้นะคะ อันนี้จริงๆ นุชไม่อยากปักตะกร้าร้านอื่นเพราะอะไรป่ะเพราะว่าเดี๋ยวปักตะกร้าร้านอื่นใช่ไหมพอเหมือนสินค้าเขาขายดีอ่ะเขาไปเอาสินค้าที่มันราคาเกรดถูกแล้วมันไม่ได้คุณภาพมาขาย แล้วพอลูกค้าได้ไปคราวนี้ก็จะมาว่าเราว่าเอ้ยมันไม่โอเคอะไรเงี้ยนุชก็เลยอ่ะงั้นก็ ซื้อมา แล้วก็เดี๋ยวฉันลงตะกร้าร้านค้าของฉันให้นะคะ ว่าเออฉันใช้ตัวนี้จริงๆทำคลิปให้และคลิปนุชนะคะ บอกเลยว่านุชใส่แต่ชื่อนุชนะใส่ชื่อนุชไว้หมดนะคะคลิปทุกคลิปส่วนมากนุชจะใส่ชื่อนุชนะใครจะดูดคลิปอะไรไปก็มึงระวังไว้ให้ดีนะคะ นี่ส่วนมากคลิปนุชก็คือทำนะคะ แล้วก็ใส่ลายน้ำไว้หมดเลยนะ ก็นี่ นะคะเป็นน้ำยาถูพื้นกลิ่นส้มนะคะนุชใช้ของแบรนด์นี้นะคะ ควบคู่กับอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นน้ำยาถูพื้นชื่อว่าเพชรปะไม่แน่ใจนุชเคยทำคลิปอยู่นะคะอันนั้นก็ใช้ดียังไม่หมดเดี๋ยวค่อยทำคลิปเพิ่ม นั่นก็ใช้ดี อันนี้ก็ส่วนมากนะคะ ตัวนี้นุชจะใส่ฟอกกี้เขาเรียกฟอกกี้ปะใส่ฟอกกี้นะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำตัวเนี้ยนุชจะใส่ในฟอกกี้ถูกไหมแล้วเวลาถูพื้นอ่ะ ตัวถังน้ำอ่ะ ตัวนั้นอ่ะนุชจะใส่ตัวน้ำยาถูพื้นของเพชรผสมกับน้ำอีกทีนึงแล้วก็ใส่แฟบไปหน่อยนึงนะคะ แล้วคราวนี้เวลาถูบ้านเอาผ้าไปถูในถังไปปั่นในถังใช่ไหมก็ใช้ตัวนั้น แล้วเวลาเราถูพื้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวเนี้ยผสมกับน้ำอีกทีนึงแล้วใส่ฟอกกี้ฉีดที่พื้นทีนึงนะคะ เพื่อให้พื้นมันเงา เออนุชจะใช้อย่างนี้แล้วมันไม่เปลืองด้วย หรือจะผสมตัวนี้กับถังซักผ้าก็ได้นะคะ ตัวเดียวจบก็ได้ แต่นุชจะใช้สองอย่างเพราะว่าเพชรตัวนั้นอ่ะ มันจะทำหน้าที่ในการดับกลิ่นสาบของหมาโดยเฉพาะ เพราะว่าบ้านนุชจะเลี้ยงหมาสองตัวนะคะ นุชก็กลัวว่าจะมีกลิ่นสาบกลิ่นอับนะคะกลิ่นฉี่กลิ่นตัวของหมานี่แหละติดพื้นนะคะ นุชก็เลยต้องใช้ตัวนั้นควบคู่กับตัวนี้ด้วย แต่ถ้าบ้านใครไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นอับ ไม่ได้มีกลิ่นสาบ สามารถใช้ตัวนี้อย่างเดียวได้เลยเพียวๆนะคะ แต่สำหรับตัวนุช นุชเลี้ยงหมาด้วย มันจะมีกลิ่นเหม็นของหมานะคะ นุชก็เลยต้องใช้ ยาถูพื้นยี่ห้อเพชรนะคะ ควบคู่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ มันจะได้ดับกลิ่นได้ดียิ่งขึ้น แต่ตัวนี้นุชมองว่าเน้นเรื่องความเงาแล้วก็ความลื่นนะคะ ตัวเนี้ยนุชว่าโอเคอยู่ ใส่ฟอกกี้แล้วมันจะประหยัดขึ้นนะคะ คือถ้าถ้าปกติอะตัวเนี้ยมันจะเป็นสามขวดแถมหนึ่งแล้วมันก็จะแถมอีนี่ไปหนึ่งแล้วมันก็จะแถมฝาหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ อันนี้นุชสั่งมาโหลหนึ่งมันก็จะแถมฝามากี่อันก็ไม่รู้สิบสองอันหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็แถมอีเนี่ยมานะคะ ไม่เคยใช้เลยบอกเลยว่าไม่เคยใช้เลย ไม่เคยใช้เลยกูได้มากูยังไม่เคยใช้เลยอ่ะอันเนี้ยเออไม่รู้ใช้ดีจริงเปล่าไม่เคยใช้นะคะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเลยว่า อ่ะอันเนี้ย ไม้เนี่ย ไม้เนี่ยมันจะเงาไหมนะคะ อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะเช็ดเลยนะคะ อันนี้คือคลิปแรก อันนี้คือ ไม้อันแรกเลยนะคะ ที่แบบดูความมันเงาอยู่แล้วเนาะแต่นี่คือยังไม่ได้ใช้นะยังไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมันจะเงาไหมทำไมพูดลิ้นพันงี้วะคุณเนี่ย โอเค มาดูที่ขวดต่อนะคะ มา ที่ขวดนะคะ อ่ะ ข้อสังเกตก่อนนะคะ อย่างแรกที่อยากให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ว่าตัวน้ำยาของเขานะคะ จะต้องเป็นสีส้มขุ่นนะคะ สีส้มขุ่นไม่เป็นแบบใสนะคะ แล้วก็ฟองของเขานะคะ จะค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ มีฟองเยอะเขย่า เขย่าแล้วก็จะมีตัวฟองเยอะนะคะ อันนี้คือมีความเข้มข้นค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้ไม่เปลืองนะคะ มาคราวนี้เรามาเปิดฝานะคะ ฝาของเขานะคะ จะมีฟอยล์ปิดอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็เปิดเลย แล้ว กลิ่นคือหอมมาก กลิ่นส้มเลยนะคะ เราก็ปิดฝานะคะ เพื่อนจะตวงเป็นฝาก็ได้ใช้ฝาหนึ่งแล้วก็ใส่ฟอกกี้ แต่นุชส่วนมากไม่ไม่ตวงค่ะ นุชจะใส่จุกอันนี้นะคะ แล้วบีบใส่ฟอกกี้เอานะคะ ประมาณนี้ มา เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาทำความสะอาดไอ้โต๊ะไม้ดูนะคะ ว่ามันจะเงา มันจะฝุ่นจับไหม มันจะยังไงนะคะ มา เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ อันนี้ก็คือเป็นน้ำที่นุชเตรียมไว้นะคะ มา เราจะผสมให้เขย่าก่อนนะคะ บางคนก็จะใช้วิธีการตวง อย่างนี้ นะคะ หนึ่งฝา แต่นุชส่วนมากก็คือ เทอย่างเงี้ย แต่มันก็จะเลอะนะคะ ตวงใส่ฝาก็ได้อะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีฟอง นะคะ มา ขอบิดผ้าก่อน กำลังลง มา แล้วเรามาดูพื้นไม้กันก่อนนะคะ อันนี้คือพื้นไม้นะคะ ไม้ของเรานะคะ มันก็เงาอยู่แล้วเนาะ แต่คราวนี้เดี๋ยวโน้ตจะเช็ดให้ดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ มา แล้วก็มาทิ้งทิ้งดูว่ามันจะเป็นคราบ มา เราทำการเช็ดกันเลย ดูซิว่ามันจะเป็นคราบไหม มันจะเป็นคราบน้ำไหมนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาผสมอะเราถูพื้นบ้านอะมันจะไม่เป็นคราบน้ำเหมือนน้ำยาถูบ้านทั่วไปที่เราใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ พื้นไม้นะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน มีคราบน้ำเกิดขึ้นไหมคะ พอเช็ดไป มีคราบน้ำเกิดขึ้นไหม เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ เนี่ยมันคือมันเงาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ไม่เป็นคราบน้ำนะคะ เนี่ย มา เดี๋ยวเรามาดูพื้นกระเบื้องบ้างดีกว่า เอาพื้นกระเบื้องตรงนี้เลยละกันนะคะ อันนี้ มา เอาตรงนี้เลย เนี่ย นะคะ ให้ดูก่อนนะคะ มา เราก็จะเช็ด มีคราบไหมคะ มีคราบน้ำขึ้นไหม นะคะ มีคราบน้ำขึ้นไหม ต้องตรงแสงไหม อ่ะ ดูความเงานะเพื่อนดูความเงา ดูความเงานะ อ่ะ เดี๋ยวจะเอามุมนู้นนะคะ เงาเกิดขึ้นไหม นี่ เป็นคราบน้ำไหมคะ เป็นคราบน้ำไหม มันเงาขึ้นปะมันเงาขึ้นปะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเช็ด ในเก้าอี้นะคะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นคราบไหม พยายามบิดให้สนิทนะคะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะเช็ดครึ่งหนึ่งไม่เช็ดครึ่งหนึ่งกันไหม เช็ดตรงนี้ก่อน มันไม่มีคราบน้ำนะคะ มันไม่มีคราบน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ยังไม่เช็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะเงาขึ้นไหม มันจะไม่เป็นรอยด่างของน้ำอ่ะ เออ นี่นะคะ เช็ดหน่อย มา แล้วดู อันนี้นะคะ โต๊ะไม้นะคะ ที่เราเช็ดไปนะคะ เป็นไงบ้าง เงาไหม เงานะคะ อันนี้ส่วนพื้นที่เช็ดตรงนี้นะคะ ก็เงาอยู่นะคะ จะหาอะไรที่แบบว่ามันเห็นชัดๆดีวะ อันนี้แล้วกัน อ่ะ อันนี้นะ ยังไม่ได้เช็ดนะ คราวนี้จะเช็ด ไม่มีคราบน้ำนะคะ นี่ ไม่มีคราบน้ำ เงาวะ เงาวะ มันไม่มีคราบน้ำนะ เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พื้นเช็ดก็ไม่มีคราบน้ำนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันจะไม่มีคราบน้ำด่างๆนะคะ นี่ ไม่มีคราบน้ำนะคะ นี่ นี่คือแห้งแล้วนะคะ ไม่มีคราบน้ำ พื้น ไม่มีคราบน้ำ อ่ะ ดูนี่ ไม่มีคราบน้ำจ้ะ ไม่เป็นดวงดวงจ้ะ นี่คือเช็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เห็นไหม ไม่มีคราบน้ำด่างๆดวงๆนะคะ ก็ ลองเช็ดให้ดูแล้วนะคะ มันไม่มีคราบน้ำด่างๆเกิดขึ้นนะคะ เวลาเราเช็ดนะคะ มันก็จะแห้งแล้วมันก็จะเงาเรียบเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวยังไงนุชจะปักตะกร้าได้มาค่อนข้างที่จะราคาแพงกว่านิดนึง แต่นุชบอกเลยว่าไอ้ราคาขวดละสิบกว่าบาทอะ นุชว่าไม่ค่อยโอเค แล้วก็ไอ้รุ่นที่แบบเป็นน้ำใสๆนุชว่ามันเป็นของไม่ได้คุณภาพนะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นสินค้าตัวที่นุชใช้นะคะ นุชใช้จริง แล้วก็เป็นสินค้าตัวที่นุชจะปักตะกร้าให้ อันนี้เป็นสินค้าตัวจริงที่นุชใช้ทุกครั้งเวลาถูบ้าน ต้องบอกว่าทุกวันที่ถูบ้านเลยแล้วกันนะคะ เนี่ยตัวนี้ใช้ดีนะคะ แล้วก็มีความเงานะคะ เล่นแสง นะคะ ตัวนี้ไม่ทิ้งคราบน้ำด้วย ชอบตรงที่ว่ามันไม่ทิ้งคราบน้ำนั่นเองนะคะ พยายามบิดผ้าให้หมาดๆนะคะ แล้วก็เช็ดถูได้เลยนะคะ ถ้าสังเกตดีนะคะ ลองเอา ผ้าชุบน้ำธรรมดาเช็ดก็ได้ พอสักพักหนึ่งมันจะมีความด่างเกิดขึ้นนะคะ เป็นรอยน้ำนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่นุชใช้นุชเช็ดเนี่ย นุชไม่เห็นเลยนะ จากเมื่อกี้ที่นุชลองให้ดูนะคะ ทั้งพื้นไม้กระเบื้อง แล้วก็ขาโต๊ะเก้าอี้เสริมสวยนั่นเองนะคะ มันไม่มีรอยด่างเกิดขึ้นนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ สั่งซื้อได้เลยนะคะ